สนับสนุนโดย All New Suzuki Swift เร้าใจทุกประสาทสัมผัส Dunkin' Donuts Coffee and Donut Deutsche Bahn การรถไฟแห่งประเทศเยอรมนี www.railgermany.net สายการบินกาตาร์แอร์เวย์
You're driving us down to the sunset, where the wind blows warm on the sand, where the old trees smile to the ocean. It feels like your smile is feeding the day. It's like the flowers are dancing on your way. And you say, and you say, and you say.
ด้านหลังของเป้คือมหาวิหารประจำเมืองนาโปลีครับหรือว่าดูโอโมมหาวิหารหลังนี้สร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 4 ครับคุณผู้ชมครับเก่าแก่มากทีเดียว แต่ที่คุณผู้ชมเห็นด้านหน้าของมหาวิหารหลังเนี้ยนะครับยังดูใหม่อยู่เพราะว่ามีการซ่อมแซมครับจะมีความสำคัญกับชาวเมืองนาโปลีอย่างไร เดี๋ยวคุณผู้ชมตามเป้เข้าไปชมความงดงามของมหาวิหาร หรือดูโอโมหลังนี้ได้เลยครับ ตามมาครับ
You've been driving, driving all night. I've never found any rest in a car before. I had beautiful dreams all along. And when I wake up, you say,
ตอนนี้เป้พาคุณผู้ชมเข้ามาด้านในของดูโอโมนะครับ มีความสวยงามอย่างมากครับโดยเฉพาะงานภาพเขียนบนฝาผนังแล้วก็การแกะสลักองค์นักบุญต่างๆที่อยู่รายล้อมทั้งสองฝั่งของหัวเสา ของดูโอโมครับ ตอนนี้เป้อยู่ที่ห้องที่อยู่ใต้ฐานของ Main Chapel ครับคุณผู้ชมครับ ห้องนี้ครับมีความสำคัญอย่างมากนะครับเพราะว่าเป็นห้องที่เก็บโครงกระดูกของนักบุญ เจเนโรแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับแล้วยังเป็นห้องที่เก็บ หยดเลือดของนักบุญเช่นเดียวกันครับเขาว่ากันว่านะครับทุกเสาร์แรกของเดือนพฤษภาคม วันที่ 19 ของเดือนกันยายนและวันที่ 16 ธันวาคมของทุกๆปีนะครับนะในช่วง 3 วันเนี่ยของแต่ละปีเนี่ยนะครับนะจะมีปาฏิหาริย์ครับเกี่ยวกับหยดเลือดที่แข็งตัวของนักบุญเจเนโรครับซึ่งถือว่าเป็นนักบุญที่คนเนเปิลให้ความรักและศรัทธาอย่างมากครับ
I guess it's love, what I'm feeling. I guess it's love, what I'm feeling. I guess it's love, what I'm feeling.
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นงานแกะสลักขององค์โป๊ปครับองค์สันตะปาปาอินโนเซนติโนที่ 12 พระองค์ท่านมีความสำคัญอย่างมากสำหรับชาวเมืองเนเปิลครับเพราะพระองค์ท่านเนี่ยเป็นผู้สั่งให้สร้างมหาวิหารหลังนี้ครับ
ขอขอบคุณกับการเดินทางโดยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์
Qatar Airways, world's five-star airline.